สวัสดีครับพบกับผมนะครับไพศาลนะครับอยู่ในช่วงของกฎหมายน่ารู้ตอนที่ 371 นะครับ จากเว็บไซต์ของกระทรวงยุติธรรมนะครับ บทความตอนนี้นะครับพูดถึงเรื่องของการเห็นคนจมน้ำแต่กลับนิ่งเฉยหรือไม่พยายามช่วยอาจเป็นความผิดนะครับ หัวข้อนี้ก็คือ เห็นคนจมน้ำแต่กลับนิ่งเฉยหรือไม่พยายามช่วยอาจเป็นความผิดห้ามนิ่งเฉยกับภยันอันตรายตรงหน้าของบุคคลอื่นนะครับ ซึ่งหากมีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงเช่นเจ้าหน้าที่ช่วยชีวิตประจำสระน้ำเห็นคนจมน้ำในสระที่ตัวเองดูแลแต่กลับนิ่งเฉยหรือไม่พยายามช่วยก็อาจเป็นความผิดเนื่องจากงดเว้นการกระทำ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ปกป้องเหตุร้ายโดยตรงแต่ถ้าบุคคลนั้นไม่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ สามารถเข้าไปช่วยได้แต่กลับไม่ช่วยซึ่งหากไม่ยอมเข้าไปช่วยก็อาจจะเป็นความผิดอาญาได้เช่นกันเนื่องจากการละเว้นนะครับ ข้อเมื่อกี้ งดเว้นนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ที่มีความรับผิดชอบโดยตรงแต่นี่ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้รับผิดชอบโดยตรงนะครับแต่ไม่ช่วยก็จะผิดฐานละเว้นการกระทำอย่างไรก็ดีละเว้นหน้าที่พลเมืองดีในลักษณะนี้เป็นความผิดที่มีโทษสถานเบานะครับวงเล็บก็จะเป็นลหุโทษนั่นเองนะครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 374 นะครับผู้ใดเห็นผู้อื่นตกอยู่ในภยันอันตรายแห่งชีวิต ซึ่งตนเองช่วยได้โดยไม่ควรกลัวอันตรายแก่ตนเองหรือผู้อื่นแต่ไม่ช่วย ตามความจำเป็นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1เดือน และ หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองนะครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 59 วรรค 5 นะครับการกระทำให้ความหมายรวมถึงการให้เกิดผลอันหนึ่งอันใดขึ้นโดยงดเว้น การที่จะต้องกระทำเพื่อป้องกันเหตุนั้นด้วยนะครับ อันนี้ มันก็เป็นการ พูดถึง เรื่องของ ขยายความเรื่องของการกระทำนั้นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าต้องทำอย่างเดียวการไม่ทำก็ถือว่าผิดเหมือนกันนะครับ ก็นี่ก็เป็นประมวลกฎหมายอาญามาตรา 59 วรรค 5 และมาตรา 374 นะครับเป็นที่มาของบทความนี้เนาะ ก็ จริงๆก็ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับทั้งคนที่จะเข้าไปช่วยบางทีเจอข่าวที่ ส่วนใหญ่เจอบ่อยๆก็ที่อับอากาศนะครับ ถ้าไม่มั่นใจว่าลงไปแล้วต้องเจออะไรนะครับ ถ้าไม่รู้ว่าเขาหมดสติเพราะอะไรเราอย่าลงไปนะครับถ้ามีคนลงไป2คน สลบไปแล้วเราจะเป็นคนที่3นะครับถ้ามันไม่มีอะไรเขาคงไม่สลบนะครับ อันนี้ ก็เป็นเรื่องที่เจอบ่อยๆนะครับ ในพื้นที่ที่อับอากาศนะครับ น่ากลัวมากนะครับ ไม่ต้องนับถึงนาทีนะครับ นับ1ถึง10 ถ้าเจอก๊าซที่มันไม่โอเคในพื้นที่ลักษณะนั้นนี่ก็หมดสติแล้วก็จะเสียชีวิตในเวลาต่อมาแน่นอนครับ ก็ฝากไว้นะครับ จะช่วยใครต้องตัวเองปลอดภัยก่อนครับ เจอกันคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ